เวลานี้โควิด สิบเก้า ยังคงเป็นปัญหาของประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะ ซึ่งก็มีทั้งประเทศที่เริ่มผ่อนคลายมาตรการ และบางประเทศต้องกลับมาคุมเข้มอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะลองเริ่มต้นไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นกันก่อน ร้านอาหารส่วนใหญ่ในกรุงโตเกียวและจังหวัดโอซาก้าสามารถกลับมาให้บริการได้ตามปกติแล้ว หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นดีขึ้นเป็นลำดับ การฉีดวัคซีน สอง เข็มก็ถึงเป้าหมายร้อยละเจ็ดสิบแล้วด้วยกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นประกาศค่ะ ว่านับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไป ร้านอาหาร ผับ และบาร์ รวมประมาณ หนึ่งแสนสองพัน แห่งในกรุงโตเกียว ซึ่งมีมาตรการด้านสุขอนามัยเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครบถ้วน และได้มาตรฐานตามเกณฑ์ของรัฐบาล สามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ลูกค้านั่งได้เต็มพื้นที่ พร้อมทั้งเปิดและปิดให้บริการตามเวลาปกติค่ะแต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังคงมีสถานประกอบการอีกประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน แห่งที่ยังไม่ได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมแบบเดิม ซึ่งมีผลบังคับใช้มานานเกือบหนึ่งปีไปแล้ว นั่นก็คือการหยุดบริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลังเวลา ยี่สิบนาฬิกา และต้องปิดร้านภายในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยการผ่อนคลายและคงระดับความเข้มงวดแบบเดียวกันนี้ มีผลบังคับใช้กับที่จังหวัดโอซาก้าด้วยนะคะการลดมาตรการคุมเข้มในครั้งนี้เกิดขึ้น หลังจากที่ประชากรประมาณร้อยละเจ็ดสิบได้รับวัคซีนครบแล้ว โดยรัฐบาลขอให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันปฏิบัติตามแนวทางพื้นฐานอย่างเคร่งครัดต่อไป เพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดระลอกใหม่ โดยปัจจุบันนี้ญี่ปุ่นมีผู้ป่วยสะสมจากโควิด สิบเก้า ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน ราย และเสียชีวิตสะสมมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย ส่วนจำนวนผู้ป่วยยังคงต้องรับการรักษาตัวอยู่ในระบบมากกว่า ห้าพัน คนค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ